โอ้ ถือออกมาข้างใน โอเค ให้ ไปกินข้าวก่อนนะคะ ไปกินข้าวก่อนจ้า มีอะไรน่าสนใจไหมวันนี้ โอ้มันมันฝรั่ง มันฝรั่งอบนะคะ มีวันมันฝรั่งอบ ไปเลยสาม เอาไปเลยสามชิ้น แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวาน เดี๋ยวไปดูอู้อาหารหมดเกลี้ยงเลยนะคะ อาหารหมดเกลี้ยงเลย ไหนดูสิ อู้ข้าวผัดเกือบเหลือนิดหน่อยนะคะข้าวผัดเอามาเต็มถาด กินข้าวผัด อ่า แล้วก็มีผักนะคะ ผัก <laughs> ผัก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  เสร็จแล้ว ก็มีส้มตำ ส้มตำ ต้องมีน้ำด้วย <laughs> อะไรเนาะ ไปดูว่ามีอะไรเนี่ยแตง แตง